ศีกุมไม่แพ้ราศีมังกรเลย ราศีกุมค่ะ ตัวเจ้าชะตาเองณ เดือนนี้เดือนกรกฎาคมยาวๆไปตัวเจ้าชะตานะคะ มีความมั่นคงมากๆเป็นเกษตรในบ้านตัวเองเลยนะคะ
ครับ
ในเรือนตัวเองเลยนะคะ ถือว่า เรียกว่าแบบไม่มีอะไรจะเข้มแข็งไปกว่านี้อีกแล้วอะนะคะ
ก็ต้องบอกเลยครับว่าช่วงนี้คนราศีกุมเนี่ยเพื่อนเยอะ
ค่ะเพื่อนเยอะค่ะ
นะครบทุกชนชั้นนะ
ค่ะ
แล้วก็ช่างสังเกตนะครับรู้ทันเล่ห์เหลี่ยมคนช่วงนี้โอ้โหแม่งไบค์อ่ะ
ค่ะ ค่ะ
นะจะบอกไงดี ไบค์มากพอไบค์มากเนี่ยพอพบคนหลายชั้นคบคนทุกระดับ
ค่ะ ค่ะ
มันก็เลยมีลาภมาหลายทางนะครับมีช่องทางทำงานทำเงินเยอะ
ค่ะ
นะครับก็มีโอกาสรวยก็ต้องรวยอะเนาะ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
นะใช้คำอื่นไม่ได้แล้วแหมแล้วส่องทะลุฟ้าเนี่ย แปลกมากเลยคนดูราศีกุมเยอะที่สุด
ค่ะ
นะเหมือนกับเป็นช่องของราศีกุมเลย
ค่ะ
นะฮะดังนั้นคนราศีกุมเนี่ย ต้องบอกว่า เป็นช่วงเวลาที่ดีปีที่แล้วหนักปีที่แล้วหนัก
ค่ะ อืม ใช่
นะปีที่แล้วเนี่ยเสาทับลัก
เสาทับลัก
เนาะ
เหนื่อย
เหนื่อยนะความเสียหายอะไรเงี้ยเยอะแต่ปีนี้หนังคนละม้วนปีนี้หนังคนละม้วนนะฮะ
ค่ะ
แล้วช่วงนี้เนี่ย
ค่ะ
นะครับก็ ใช้จ่ายเยอะ
ค่ะค่ะ
นะเดี๋ยวค่อยดูเรื่องการเงิน
ค่ะ เดี๋ยวค่อยดูเรื่องกันเงิน
เรามาดูเรื่องของตัวราหูก่อนนะตัวของตัวเองเนี่ย
ตัว ค่ะค่ะ
แล้วดาวตัวเองเนี่ยได้รับการกระตุ้นจากพระอังคาร
ค่ะค่ะ
นะ ก็แปลว่าได้รับการกระตุ้นมาจากเพื่อน
ค่ะ
นะกับงาน
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
ทำให้คนราศีกุมเนี่ย
ม กลุ่ม
คิดเรื่องสังคมคิดเรื่องงานไม่หยุดไม่หย่อน
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
ก็เป็นเดือนแห่งการคิดเรื่องงานคิดเรื่องเงินคิดเรื่องสังคม
ค่ะ
นะครับก็เลยทำให้มีเพื่อนเยอะนะฮะ
ค่ะ
แต่ไม่เป็นไรครับคบไปเลยครับคนราศีกุมตอนนี้นะฮะ
ค่ะ
รู้เท่าทันเล่ห์เหลี่ยมทุกคนแล้ว
ค่ะ
โดนมาเยอะ
โดนมาเยอะ
<laughs> โดนมาเยอะ
<laughs> ค่ะ
ตอนนี้ก็ ทันคนละทันคนละ
ค่ะ ค่ะค่ะ นะคะก็ชาวราศีกุมนะคะ
นะครับ
ของตัวเองก็ไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงนะคะ กับดีซะอีกนะคะ อ่ะ การเงินชาวราศีกุมค่ะมาดูการเงิน
เดี๋ยวผมดูนิดนึงว่ามันมี
มีอะไร
อะไรน่าห่วงไหม
น่าเป็นห่วงไหมคะ เดี๋ยวรอสักครู่นะคะ ชาวราศีกุม มีช่วงจังหวะใดบ้างนะคะ ค่ะ ตอนนี้คือ ดีไว้ก่อนนะคะ ดียาวๆเลยนะคะ เพราะตัวเองเป็นเกษตรมั่นคงในเรือนตัวเองนะคะ ค่ะ มีอะไรเข้ามาเรื่อยๆ มีสิ่งดีๆเข้ามานะคะ
โอเคไม่มีอะไรครับไม่มีอะไรเสียหายครับ
ไม่มีอะไรนะ มาดูการเงินค่ะชาวราศีกุมค่ะลัคนาราศีกุมนะคะดาวพฤหัสการเงินนะคะ
ใช้เยอะ
อยู่ปุตตะ15คู่มิตรนะคะ
คือปัญหามันมีนิดเดียวครับก็คือว่าดาวเจ้าเรือนวินาศเนี่ยไปอยู่การเงินนะ
ค่ะ อ่า ค่ะใช่ค่ะ
ดังนั้นอย่าลงทุนอะไรนะถึงแม้จะรู้เท่าทันเล่ห์เหลี่ยม แต่ การเงินการทองเนี่ยมีโอกาสเสียหายเยอะนะครับเพราะว่าดาววินาศเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
เข้าพบการเงินดังนั้นเงินทองเนี่ย
ค่ะ
รู้จักเก็บรู้จัก ใช้
ก็จะดี
แต่ ก็จะดีกว่า
ค่ะ
นะครับแต่ว่าตัวเองเนี่ย
ค่ะ
ตัวการเงินเองก็เป็นปะด้วยดังนั้นนะความไม่สมบูรณ์เรื่องการเงินก็จะ
อืม เกิดขึ้นได้
เกิดขึ้นได้นะครับก็เรื่องตัวเองดีสังคมดีนะฮะแต่ว่าการเงินเนี่ยไม่เหมาะที่จะลงทุนอะไร นะครับ
ค่ะ ค่ะ
Wait and see ครับนั่งดูไปก่อน
อ่า
นะครับใช้เงินเก่าไปก่อนนะฮะ
อย่าเพิ่งผลีผาม
อย่าผีผามนะฮะอย่าผีผามถึงแม้จะเป็นอุจจาวิราชนะก็จะเป็นแค่ช่วงวันที่1ถึงวันที่ 16เท่านั้น
อ่า ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับที่ยังพอดู
ค่ะ
มี เขาเรียกอะไรดูมี ดูจะมีราคา
ค่ะ
นะก็
ค่ะ
แล้วถ้าจะเป็นอย่างนั้นน่ะก็ต้องมาจากเรื่องงานใหม่ๆเลย
อ่าค่ะ
งานเก่าๆไม่ได้เงินน่ะ
ปุตตะ ค่ะค่ะ
นะต้องเป็นงานใหม่ๆ
ค่ะ
เพราะตัวงานเก่าๆเนี่ยที่ทำอยู่เนี่ย มันก็มีข้อบาดหมางเยอะ
ค่ะอาจารย์ค่ะ
นะครับเพราะว่ามันไปอยู่บ้านศัตรู
ค่ะอืมใช่ค่ะ
นะครับดังนั้นเรื่องการเงินเนี่ยมันก็เลย
<laughs> ค่ะ
เงินเกิดจากงานใหม่ นะครับไม่ได้เกิดจากงานเก่า
ค่ะ ค่ะ
นะครับแล้วตอนนี้ ดาวเจ้าเรือนงานใหม่อ่ะมันก็ไปตกอริด้วยนะคู่แข่งก็เยอะคิดจะทำงานใหม่ไหนก็
อืมค่ะ ต้อง
ไม่ราบรื่นต้องแข่งขันนะครับ
ค่ะ
ทำสายมูยังต้องแข่งเลยอ่ะ
ค่ะ ค่ะ
คุณอาจารย์ตุ๊กตาดูสิ
ใช่ค่ะ
เนาะสายมูอ่ะก็ยังคู่แข่งก็ยังเยอะอยู่เลย
ค่ะสายมูก็ ค่ะค่ะ
นะครับดังนั้นน่ะผมเชื่อว่า
เนาะ
งานใหม่ๆที่เกิดขึ้นเนี่ยต้องเป็นงานเกี่ยวกับการให้ความรู้
ค่ะ ค่ะ
นะครับคน
ดาวพฤหัส
ดาวพฤหัสกับดาวอาทิตย์อยู่ร่วมกัน
ค่ะอาทิตย์ 15คู่มิตร
คู่มิตรเนี่ยต้องเป็นงานที่
ค่ะส่งเสริม
ต้องเป็นงานที่ใช้ความรู้ใช้ปัญญาใช้สติปัญญาใช้สิ่งที่รู้ตัวเองรู้เยอะๆเนี่ย เอามาทำให้เป็นเงิน
ค่ะ
แต่เรื่องดีก็คือว่า ถ้าจะทำงานใหม่ๆที่ให้ได้เงินเนี่ย ผู้ใหญ่จะให้การอุปถัมภ์และให้ความไว้วางใจสูง
ใช่ค่ะ
นะครับ
ค่ะผู้ใหญ่อุปถัมภ์ค่ะ
นะฮะ ครับ
แล้วก็เป็นที่รักของพระสงฆ์องค์เจ้าด้วยนะช่วงนี้ <laughs> ค่ะ
ไม่เท่าไหร่
ไม่เท่าไหร่นะ
พระสงฆ์ไม่อยู่เนี่ย
พระสงฆ์ไม่
พระสงฆ์เป็นปะนี่สึกกันในระนาดเลยนะฮะ
ค่ะ พระสงฆ์เป็นประ <laughs> นะคะก็ถือว่า
นะ
ในเรื่องการเงินก็ไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงมาก
เป็นห่วงครับ
เป็นห่วงเป็นห่วง
เป็นห่วงเลยก็คืออย่าลงทุน
อย่าลงทุนเป็นห่วงเรื่องของอย่าลงทุน
นะแล้วก็
ค่ะ
ใช้จ่ายใช้จ่ายใช้จ่ายเยอะ
ค่ะ
รายได้ที่เข้ามาเนี่ยก็ไม่เป็นกอบเป็นกำ
ค่ะ
นะขาดตกบกพร่อง
นะคะ ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
ฮะ
นะคะก็เรื่องการเงินผ่านไปนะคะมาดูเรื่องของการงานกันค่ะเรื่องของการงานนะเป็นยังไงเอ่ยเดี๋ยวมาดูซิชาวราศีกุม
การงานเล็งลัคนาอยู่
การงานเล็งลัคนาค่ะ
นะก็คือว่า
เออ
หุ้นส่วน
ค่ะ
นะหุ้นส่วนทำแต่ผมว่าดูแล้วทะเลาะนะ
ใช่ค่ะ
เพราะว่าตัวการงานเนี่ยไปอยู่บ้านอาทิตย์
บัค่ะคู่ศัตรู
นะไป คู่ศัตรูก็
ค่ะ
ตัวงานที่ทำเนี่ยไม่ราบรื่น
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
ถึงแม้จะมาเล็งเป็นคู่ธาตุลมก็ดี
อ่า
นะมันผ่านได้แต่มันก็ไม่ราบรื่นนะครับ
ค่ะ ค่ะ
การงานไม่ราบรื่นผมว่าไปดูเรื่องงานใหม่ดูดีกว่า
ค่ะเนาะ
นะที่บอกไปนะฮะเรื่องงานใหม่ดูดีกว่า
ค่ะ ค่ะ
ตัวงานประจำเดิมเนี่ยผมว่าคู่แข่งเยอะ
อุตตะ อืมอืมอืม
ไปแล้ว นะครับ
อาจจะหางานใหม่เสริมเติมแต่งขึ้นมาตามที่อาจารย์แนะนำอะนะคะค่ะก็การงานนะคะลองดูนะคะ
ก็ไม่ต้องไป
ไม่ต้องไปซีเรียสค่ะ
ซีเรียสนะเพราะเดี๋ยว โอ้โหแต่เดี๋ยวมันก็ตกมรณะอีกมันก็ต้องเสียอีก
มัน ใช่ค่ะ
ดังนั้นในช่วงเวลานี้ ผมว่า เอางานให้หุ้นส่วนทำดีกว่า
<laughs> ค่ะค่ะ
นะครับ
ใช่ค่ะ
ความรับผิดชอบเนี่ยแบ่งเบาภาระให้หุ้นส่วน
ค่ะ
นะครับให้หุ้นส่วนทำให้คู่ครองไปทำให้คนรักไปทำหาให้คนรักหาเลี้ยงก่อนช่วงนี้นะฮะ
ค่ะ ค่ะค่ะ
นะครับเรื่องงานจะดีกว่า
ค่ะนะคะอ่ะมาดูเรื่องคู่ครองของคนราศีกุมนะคะคู่ครองลัคนาราศีกุมเป็นดาวอาทิตย์นะคะ
ฮะคู่ครองเป็นเด็ก
คู่ครอง <laughs> อารมณ์รื่นเริงบันเทิงแบบเด็กๆค่ะ
นะฮะ นะ นะฮะคู่ครองเป็นเด็กก็มีเรื่องให้
ค่ะ งองแงงกันบ้าง
สบายหูสบายตาใจ
ค่ะ
ไม่งองแงงฮะ1 กับ 5อยู่ด้วยกันนะได้คู่มิตรนะสบายใจเป็นผู้ใหญ่
หนึ่งห้าคู่มิตร ค่ะ ค่ะค่ะ
คู่ครองเป็นเด็กแต่มีความคิดแบบผู้ใหญ่
อ่าค่ะค่ะ
นะฮะคู่ครองเป็นเด็กมีความคิดแบบผู้ใหญ่แต่ยังไม่สมบูรณ์
ค่ะ แบบผู้ใหญ่ค่ะ
นะยังต้องมีการขัดเกลา
อืมค่ะ ค่ะ
นะครับ1 ถึง 16คู่ครองโอเค นะครับ
ค่ะ
ยังอยู่ในแบบระดับราชานะสร้างความสุขแบบราชาให้เรา
อ่าค่ะ ค่ะค่ะ
นะฮะ
ค่ะ
นะครับแต่พอ แต่พอหลังวันที่17แล้วอะครับ
นี่ค่ะ
หลังวันที่17เนี่ยคู่ครองเรื่องเยอะครับหลักการมาก
<laughs> มหาจักร
กลายเป็นสอนเรา
ค่ะ
นะมีคู่ครองเป็นครู
ค่ะ
นะคอยสอนคอยสั่งเรานะฮะนะก็ให้เชื่อถือเชื่อฟังไปก่อน
ค่ะค่ะค่ะ ค่ะ
นะครับ นะฮะ ถูกกักขังหน่วงเหนียวนิดหน่อยไม่เป็นไรนะ
<laughs> ยอมไปก่อนยอมไปก่อน
ดาวก็แข็งจริงดาวแข็งจริงก็เป็นมหาจักร
ค่ะค่ะ ค่ะนะคะ
นะครับก็สำหรับคนราศีกุมเนี่ย
ค่ะ
นะครับสำหรับเรื่องคู่ครองไม่เสียแล้วครับเพราะว่าดาวอาทิตย์เขาไม่เสีย
ค่ะ ใช่ค่ะนะคะ
นะครับแล้วยังได้คู่มิตรคู่พิเศษนะครับ
ค่ะมาช่วยด้วย
ก็ ถึงอยู่ในภพไม่ดีก็ช่วงครึ่งเดือนหลังนะ
ค่ะ
อยู่ในภพไม่ดีอยู่ในภพอริแต่ก็ไม่ได้ทำความเสียหายนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะนะคะก็ครบถ้วนนะคะสำหรับชาวราศีกุมนะคะ ทั้งตัวเองทั้งเรื่องของการเงินการงานความรักนะคะคู่ครองไปแล้วนะคะ
อาจารย์ตุ๊กตามีอะไรเสริมไหมล่ะ
ก็อาจารย์ตุ๊กตาก็ไม่มีอะไรเสริมค่ะนอกจากแบบก็อย่างที่บอกค่ะว่าชาวราศีกุมอ่ะคือตัวเองอ่ะเป็นเกษตรอยู่แล้วนะคะก็ถือว่ามีอะไรเข้ามาใหม่ๆเข้ามาเรื่อยๆก็ตัวเองมีความมั่นคงดีอยู่นะคะก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีเลยทีเดียวนะคะ
เพราะ
อ่ะ
อาจารย์บุญไม่อยู่เราเลยสนุกกันสองคน
สนุกกันสองคน
นะใช้ความรู้ทั้งหมด
<laughs> ว่าถามว่า
ราศีกุมพรุ่งนี้ถูกลอตเตอรี่ไหม
<laughs> อ๋ออย่างนี้ต้อง
ปุตตะเรียน 15มีโอกาสครับ
ใช่ค่ะ ปุตตะคู่
ได้มาโดยง่าย
ค่ะนะคะ
ฟุกได้มาโดยง่ายมีโอกาสครับมีโอกาส
อ่า โชว์ฟลุกฟลุก
เดี๋ยวดูที่ 16เป็นไง
อ่ะ ค่ะ
วันที่10ก็1ใช่ไหม1 1ตัวอาทิตย์ไปอยู่ ตรงนี้เลย
นวะ
อยู่ที่ตัวเองเลย
ค่ะ ค่ะ
นะฮะเนี่ยตัวเองมาอยู่ที่นี่เลย
ถือว่า
นะ ตัวหนึ่งมาอยู่นี่ ร่วมกับศูนย์อย่างนี้
ค่ะ
นะฮะ
ค่ะ
ถามว่ามีโอกาสไหมมีโอกาสครับมีโอกาสได้ มีโอกาสถูกนะ
ค่ะ
แต่ไม่ต้องทุ่มเทเยอะนะฮะ
<laughs>
เพราะว่า ตัวปุตตะเนี่ยความฟุกเนี่ยไปอยู่กับราหูผมว่าถูกนะอาจารย์
ถูกค่ะปุตตะโชคฟลุกฟลุกถ้าถูกเลยนะ
ถูกแต่ว่ามันมีพฤหัสไงมันได้ไม่เยอะ
ได้ค่ะ อ่ามันได้ไม่ค่ะใช่ค่ะ
ถ้าซื้อไปก็ได้ไม่เต็มอะครับผมรู้แค่ว่าได้ไม่เต็ม
ค่ะ ค่ะก็เอาแต่พอประมาณอันไหนที่เขาบอกครึ่งครึ่งครึ่งใจครึ่งก็เบาๆไว้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ
นะฮะ อย่างเงี้ยครับ
ค่ะมีเทคนิคการเล่นนิดนึงนะคะ
ไอ้ที่เขาบอกว่าถูกแล้วให้ครึ่งหนึ่งเอาวันนั้นแหละ
เอาอันนั้นแหละ
เพราะมันได้ไม่เต็มไงมันได้ไม่เต็ม
<laughs> มันได้ ใช่ค่ะเอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อนนะคะ
โชคลาภได้มาแบบไม่เต็ม
ค่ะนะคะค่ะอ่ะ เมื่อกี้นี้ไปละเรื่องของ
ราศีกุมรองานใหม่จะมีสิทธิ์ได้ไหม
ราศีกุม ค่ะ
งานใหม่มีสิทธิ์ได้ครับ
ค่ะเพราะว่า
ภายในวันที่16นี้นะ
อ่าค่ะ
ภายในวันที่16นี้จะได้ครับ
ค่ะ ค่ะ
โชคลาภราศีกุมก็มีนะครับมี
ค่ะนะคะ
นะครับวันที่1เนี่ยมีโอกาสซื้อลอตเตอรี่ไว้หน่อยก็ดีครับ
นะคะ ติดตามอาจารย์ตุ๊กตาด้วยนะคะห้องหวยนะคะค่ะ
นี่เดี๋ยว
เลขเด็ดๆนะคะ
เลขเด็ดๆต้องวันนี้เลยเปล่าฮะ
มีออกไปแล้วมีถ่ายแล้ว
พรุ่งนี้ออกแล้วนี่ อ๋อต้องเข้าไปดูนะครับ
เข้าไปดูนะคะค่ะอ่ะ
ท่านผู้ชมที่ฟังคำทำนายแนวทางการดำเนินชีวิตไปแล้วนะครับถ้าชื่นชมชื่นชอบกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งไว้นะครับแล้วเราจะมาหาคุณทุกๆครั้งที่เราบันทึกเทปครับ